งอฝั่งเรามีเอนโซอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับผมก็วันนี้นี่เลยอัดคลิปซะหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับกิจแบบัตนะครับผมมาดูแล้วกันนะครับว่า Kahlii ของผมจะทำ damage ได้มากกว่าเอนโซอันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับคือผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากนะครับว่าเวลาผมเล่น Kahlii เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคือ damage ผมเยอะมากนะครับผมเพราะว่าผมเล่นสายแบบว่ายิง ulti แบบว่ารัวนะครับก็คือแบบว่าเป็นลด cooldown ซะส่วนใหญ่นะครับผม cooldown ulti มันก็เลยเร็วนะครับที่แบบว่าผมเคยทำคลิปหลายๆคลิปไปเนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูแล้วกันว่า Kahlii กาพลื้อของผมอ้าว พูดยังไม่ทันแป๊บเดียวเองเอลสูตายแล้วครับตัวอาถรรพ์ <laughs> คือเอลสูตอนนี้เนี่ยฮิตใน rank มากนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่า ถ้าไม่แม่นจริงนี่อย่าหยิบเฮ้ยมันเวทว่ะมันเวทแดงมันเวทแดง มากังก้า
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับผมเอาคืนให้แล้วเอนโซไม่ใช่เอนโซ
You have defeated an enemy.
เอาคืนแทนให้แล้ว Wonder Woman มาเราก็ ช่วงนี้เนี่ยก็เลเวลไปก่อนนะครับ คือ Kahlii เนี่ยหลายๆคนนะครับชอบอัพผิดนะไปอัพ1นำนะครับ ถ้าอัพ1นำเนี่ยมันแรงแค่ท่า1นะครับแต่ถ้าสมมติอัพท่า2นำเนี่ย ulti เราจะแรงขึ้นมากนะครับแล้วก็ท่า1แรงขึ้นด้วยนะครับผม
An enemy has been defeated.
เพราะฉะนั้น เนี่ยถ้าใครอยากเล่น Kahlii แบบ skill แรงๆก็อัพ2นำนะ เอาดิ ตีธรรมดา Kahlii ผู้ตีธรรมดา เฮ้ยโอ้โหวันเด
You have defeated an enemy.
อร์ เราส่งสติกเกอร์ <laughs> เฮ้ยคิวก่อน รู้สึกว่าลิปโป้มาอยู่มังกรนะเอาจริงเหรอเพื่อนมันเยอะนะตรงนั้นอะสี่ เฮ้ยผมไปช่วยกันดีกว่าวะ ตอนแรกผมไม่นึกว่าเอนโซมันจะเข้าว่ะเพราะมันเยอะนะครับผม เอนโซตายว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โหคิวก่อนตายตามนั่นน่ะวันเดอร์เราเพิ่งมาครับ
An ally has been defeated.
ผม ได้ลิปโป้มาตัวหนึ่ง คือมันเยอะครับผมเมื่อกี้มันเนี่ยมันมาหมดเลยเห็นปะ
Ultimate.
ผมได้มา3 kill มันรู้เอ้ยมันเวทบูแน่นอนครับเป็นโซติกบูละ
Double kill.
ไปดูให้เพื่อนเฮ้ยมันอยู่จริงว่ะ วางบ่อเอาดิ Kahlii ตีสู้เขาเอนโซเองโดนแย่งบูไปแล้วสู้เขาอุ้ยฟอเรนติโนมันไม่ลำผมต่อว่ะโชคดีว่ะ วางบ่อไป ตี โอ้โห แหมมัน flicker ครับ คือเสียดายนะไอการตีธรรมดาของ Kahlii เนี่ยมันไม่ตามติดตัวนะครับผม
An ally has been defeated.
ถ้าเมื่อกี้ถ้ามันตามเนี่ยก็คือฟลอเรนติโนตายแน่นอนนะ เล่นล่างมา ยิง ulti ไปเลยเพื่อน ลุย ปึ๊ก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 เนี่ยสังเกตดีๆคือ ulti Kahlii มัน cooldown อยู่ที่ประมาณ13วิเท่านั้นนะครับแค่เราเลเวล5เองนะ คือถือว่าเร็วมากนะครับผม13วิที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือรวมแอนิเมชันที่แบบยิงเสร็จไปแล้วนะครับ โอ้โห ตายว่ะวันเดอร์ไม่มีใครซ้อนเอง เดี๋ยวเกมนี้ต้องหวังพึ่งเอนโซนะ late game อะ <laughs> เอลสุนี่ผมไม่ค่อยจะหวังกับมันนะครับผม เป็นฮีโร่อาถรรพ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา ยิงไป ความจริง cooldown ulti มันประมาณ18วินะครับแต่รวมแอนิเมชันการยิงเสร็จอะมันจะ13วินะครับผม ถือว่าเร็วมากนะครับ ไปย้ำล่างเอนโซโนหนึ่งเกี่ยวมันเอนโซโนหนึ่งอ้าวโซ่หมด ยิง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 มันหลบ เอลสุเองต้องอย่างนี้ มาเดี๋ยวผมก็ยิง ulti ไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมล่างมาแล้วได้มาแล้วต้องสลับไปเล่นเลนบน คิวก็ตาย เฮ้ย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 ลิโป้มันเอาว่ะ คือข้อดีของ Kahlii อีกอย่างหนึ่งก็คือกันบ้านโหดนะครับผมเพราะว่าเราสามารถยิง ulti เคลียร์ creep จากระยะไกลได้เลยนะครับ นี่ เอนโซ เรายิง ulti ให้กิจตัวจริงบอ โอ้โห ยิงมุมผิดชีวิตเปลี่ยนเอลซูป้าบ เองต้องอัดหน้าอย่างนั้นแหละ วันเดอร์เข้าแล้วผมยังมี ulti อีก4วิเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น มาเดี๋ยวเราก็จะพอถ้าสมมติว่า creep wave ดันเนี่ยผมจะยิง ulti เลยนะครับเพราะว่ามันต้องมาเคลียร์ creep แน่นอน ยิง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  ยิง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 โอ้มันเยอะว่ะเพื่อนเฮ้ยฟลอเรนติโน่ยากข้างเว้ยเพื่อน <laughs> เอนโซไม่มาทีอะ โอ้ผมว่ามันน่าจะ4นะครับ โอเคผมเดี๋ยวผมออกเป็นตัดเลือดชิ้นแรกนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีมากังก้าแล้วก็มีลิโป้พวกเนี้ยฟลอเรนติโน่พวกเนี้ย ต่อตัดเลือดชิ้นแรกนะครับ ไปเอนโซตามมาด้านบนเร็ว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  เอนโซโนหนึ่งยังไม่ได้ฆ่าเลย มาเร็วมาเร็ว เข้าด้านข้างแล้วสวยจัดๆเพื่อนไอ้มากังก้า ulti ผมอีก2วิ เราวางบ่อไปหนึ่งทีโอ้โหมันหลบ ulti วันเดอร์สวยจัดว่ะมากังก้ามันยิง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 เอามากังก้าเพื่อนตายอ้าว ผมแตก แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้เอนโซได้ shutdown มากังก้าต้องอย่างนั้นเลยเพื่อนอ้าวเอนโซตายครับผม <laughs> ไม่เหมือนว่าเจ้ากันไป ตอบหน่อยครับตัวจริงไหมครับผมมากังก้า ใจเย็นนะตอนนี้เราบวกกันเดือดๆอยู่ ผมกำลังทำภารกิจ ใครจะทำ damage มากกว่ากันระหว่างผมกับเอนโซอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ <laughs> ใจเย็นใจเย็นวันเดอร์ไม่เอาเอลสูมันส่องอยู่ เนี่ยไม่ตายครับผม ใจเย็นเพื่อนโอ้โหวันเดอร์เราจะตายครับ โอ้โหมันโถมมาว่ะโอ้โหเอลสุ carry ยอดนิยม <laughs> ยิง ulti ไปเฮ้ยปืนมันจะตายมานี่ปืน โดนอยู่โดนอยู่เสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน เอนโซเอา เราชงให้งามๆครับผมแล้วมันก็ไล่ผม <laughs> เอาเดเอาเดเรามีตัดเลือดเอาเดลิโป้ เดี๋ยวพอเราผมจะขึ้นเป็น Boomstick นะครับ โอเคได้ Boomstick แล้ว โอ้โหมันเห็นแล้วว่ะ คือเราก็จะมาเวทนะครับเอ้ยวันเดอร์แย่งแดงได้สวยนะ สาด skill สาด หนักๆลิโป้โอ้โหไม่โดน5-1วง เอ็งรอดได้ยังไงวะนั่นน่ะ <laughs> GM บอกให้ไปการอ่ะ ตีตายครับผม GM ช่วยเปลี่ยนการตีของ Kahlii เป็นแบบ ติดตามตัวที่เถอะ <laughs> คือแบบเสียโอกาสมากเลย เสียโอกาสไป2ตัวเลยนะ เพราะว่าผมเอาบูไปเลยนะครับเพราะว่าเอนโซเพิ่งตายไปนะเดี๋ยวโดนเวท มาเคลียร์ creep ครับ เนี่ยเวลาแบบว่าเราอยากเคลียร์ creep safe safe ก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่า cooldown มันเร็วนะครับ ไปเพื่อนเราไปช่วยอยู่ยิง ulti ปัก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 คิวกอดจากกันโอ้โหลิโป้ตีวันเดอร์2ทีเอ้ย โอ้โห ลิโป้เอ็งตีเรา 3-4 ทีเราตายสู้เขาคิวกอด เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมวย2คู่ว่ะใคร เอาแล้วคู่นี้อะคู่นี้ shutdown 2ตัวเลย <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ครับ มันจะเอา Dark Slayer นะทีมเรา มาโซนมาโซนมาโซน เคลียร์กลางให้เพื่อน จะได้ฟลอเรนติโนมาเดฟลอเรนติโนมาเด เอาเดครับ ปุ๊บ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 โดนนิดโดนหน่อยก็เอาแล้วผมอ่ะผมบอกเลย นี่ไงฟลอเรนติโนตีธรรมดาเราก็แรงมากังก้า flicker มาเลย วางบอไปตรงนี้ ตาย เอาเด้อวะเรา5 kill ว่ะเอนโซเราไหลว่ะเฮ้ย เอนโซไม่ได้เองจะไหลไม่ได้ ผมทำภารกิจอยู่ในการทำ damage มากกว่าเอนโซ โอ้โหไม่ตายว่ะ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นเดเดมนะครับ ถ้าได้เดเดมเนี่ยก็น่าจะแรงขึ้นพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวด้วยเอลสุเรา 1-4 อ่ะ แล้วเงินน้อยมากเลยครับ ลิปโป้มาเดี๋ยวผมเคลียร์ creep ก่อน เอ็งอย่ามาตีมังกรเราขอร้อง โอเคครับเคลียร์หมดแล้วนะ เล่น Kahlii นี่อย่าไปกลัวนะครับว่า ulti จะหมดนะครับคือใช้ได้ใช้นะครับผม เพราะว่า Kahlii เนี่ย ulti คือหัวใจของมันนะครับแล้ว cooldown มันเร็วนะครับผมถ้าเรามานั่งห่วง ulti เนี่ยไม่ได้เล่นนะครับ หลายคนชอบบอกเอ้ย โอ้โหเอลสูยิงไม่โดน เอานี่ดิเอานี่ดิยิงไปเรื่อยๆ cooldown เราเร็วอยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะครับ สวยมากครับเอนโซ ผมว่าเดี๋ยวเอาบูมันก็ได้นะ ลิปโป้อยู่กลาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิปโป้เอามันไหนดิเพื่อน ไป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  โอ้คิวก่อนเราตายว่ะ สาดไปครับผมสาดไปหนึ่งทีสาดทุกอย่าง เอนโซโอ้โหเอาเรื่องว่ะโนหนึ่งว่ะเฮ้ย เอาแต่เขาก็ตายครับ <laughs> เขาฆ่าไป11ตัวแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าเราก็ assist เยอะอยู่นะครับผม มันกังก้าบอกว่าแรงเกิน มาเอาป้อมไปเลยเพื่อน เอ้ยเฮ้ย โอ้โห <laughs> การตีธรรมดาของ Kahlii ช่างโหดร้าย ยิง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 เอาดิเจ็บเหมือนกันแหละ โอ้ปืนไม่ตาย ยิงไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหนั่นถ้าเอลสูซูมโดนมันก็ตายนั่นน่ะ แต่เองซูมไม่โดนไง เอามังกรเพื่อนมา เฮ้ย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  เฮ้ยมังกรหลุดวงเพื่อนไม่ทันแล้วมังกรมันต้องเอาแล้วเอนโซเอานี่ก่อนครับมังกรมันหลุดวงแล้ว ยิงยิงยิงสาดกระสุน โอ้โหมังกังก้าจะตายแต่ไม่ตายว่ะ ฟลอเรนติโน ตีธรรมดา ตีธรรมดาก็ตายเอ้าฝั่งตรงข้ามตาย4เลยครับ ผมว่าน่าจะจบเกมแล้วล่ะ แต่เกมนี้เดี๋ยวต้องมาดูลุ้นกันนะครับเพราะว่าเอนโซเขาฆ่า13ตัวเลยนะ คือเขาฆ่าเยอะมากนะครับแต่ ผมว่าผมทำ damage เยอะอะ เอาดิ ถึงเป็นแค่ Kahlii อะ ก็ kill เยอะได้นะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่า ใครจะทำ damage มากกว่ากันนะครับผม แต่ Kahlii เนี่ยแนะนำนะครับว่าเวลาใครเล่นเนี่ยอย่าหวง ulti เนาะใช้ได้ใช้นะครับผม นี่81ดาวครับผมดาวล่วงมานะตอนนี้ ผมทำ damage ไป 31% แต่ต้องคิดดูนะครับว่ามัน กี่ damage นะครับผม เราก็ แย่ง MVP Enzo มา <laughs> ทำไป140,000โอ้โหเยอะมากนะครับผม คือฝั่งเราก็ประมาณ 80,000 กันนะ แต่ผมทำไป140,000นี่ก็ถือว่าโดดมาเลยนะครับผม ส่วนเอลสูเรานี่ก็ 3.9 เลยนะครับเอาเรื่องจัดๆนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ